มาเจ้า มาเจ้า มาต๋ำหมากก๊วยเตดตวยกั๋นเจ้า หมากก๊วยเตดมาจากบ้านเฮาเด้อ เอาลูกบ้านเฮามาติ๊ด เพราะหาได้ต๋ำเด้อ แต่จะต๋ำใส่น้ำปูนะคะ นี่น้ำปูตี้แท้ทรูจากเมืองเหนือเจ้า เอามาเป๋น 3 ปี๋แล้วเนี่ย หอมหอม ใผว่าเหม็น บ่เหม็นเด้อ หอม เพราะหยัง ของแต๊ น้ำปูของแต๊มีก๋านตบเจ้า โอ้ นี่ นี่หมากก๊วยเตด เอาเปลือกออกแต๊ๆ ก่อน สับกิ๋นแต่น้อย เดี๋ยวบ่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ กิ๋นหลายๆ คาบ นี่เอามาติ๊ดเลยนะนี่นะ เก็บตั้งแต่วันติ๊ดนะ เดินทางวันนั้นเนี่ย เดินทางวันจันทร์ มาถึงนี่วันอังคาร ตอนนี้ก็วันอังคารเห็นละ วันจันทร์ก็วันอังคารนี่ วันนี้วันจันทร์ก็ติ๊ดพอดีอะ อุ้ยตาย นี่ ต๋ำหมากก๊วยเตดเจ้า ต๋ำหมากก๊วยเตด อุ้ย เสียดาย แต่คนเจ้าเหนือเปิ้นจะอั้น อันนี้เอาเน่อ เปิ้นจะสับนะ เปิ้นจะเยียะหื้อมันเรียบๆ แหลบๆ นะ เปิ้นจะซอย แต่เฮาจะเยียะแบบอีสานกรอบๆ สับ ต๋ำใส่หมากก๊วยเตด ต๋ำหมากก๊วยเตดใส่น้ำปู เปิ้นจะใส่จักไคร้ตวยเน่อ ใส่พริกแห้ง ใส่หอมขาวตวย ตี้จริงเปิ้นจะใส่หอมขาวนะ ถ้าอย่างตี้มีน้ำปูเปิ้นจะใส่หอมขาวนะ เออ แฟนไปซื้อกับข้าวมา บอกไปซื้ออัน ซื้อช็อกโกแลตขม แกชอบกิ๋นช็อกโกแลตขม Die Kleine, ne?
Was?
Die isst gerne bitter Schokolade.
Ja?
Ja.
Weil die ist ja schon viel zu fett, die durfte gar nicht mehr essen, oder?
Süß ist sie nicht, so was, sie ist bitter.
Ja, die bittere ist aber noch teurer, hab ich auch schon mal gesagt.
Ich hab gedacht, Kinder lieber süß, aber sie nicht.
Das ist verschieden, die einen so, die anderen so. Deswegen.
ขมว่ะ
Deswegen.
เปลือกนิดหน่อยเดียวมันก็ขมมาลังนี่พ่อแอม
Verschiedene, verstehst du?
พอแล้วหือ เนื้อขนาดเลยเนี่ย แก่นใหญ่ๆ ป้อมๆ เอ๊ะ แต่ตันติ๊กเด้อ ในตันติ๊กเด้อ บ่ใจ้ในอัน ในโป่งนะ ใส่หวงเจื้อน่ะดู เนี่ย พอขูดมาขนาดนี้ยังบ่เถิงตังในเตื้อ แสดงว่าเนื้อนักขนาดเลย นี่ มาเถอะ ปอละ ปอละ ขนาดขูดขนาดนี้แล้วยังบ่เถิงข้างในเตื้อ ยังบ่เถิงแก่นในเตื้อ
Jetzt alle. So.
ตำเรียบร้อยเลย กิ๋นเปลืองขนาดคนไทย
So, Zwiebeln habe ich gekauft, waren auch im Angebot, siehst du?
เอากิ๋นจะได้ก็ได้แก โอ้โห
Hast du gehört, aber wenn du Zwiebeln brauchst.